ลูกชายแม่ลาล่ามาแล้ว ลาล่าอาร์สยามตื่นเต้นมาก ยิ้มแก้มปริรับขวัญลูกชาย เรียกว่าตื่นเต้นมากๆ กับการต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวสำหรับสาวอารมณ์ดีลาล่าอาร์สยาม ที่รีบบึ่งรถมาถึงหน้าห้องคลอด เพื่อรอน้องสาวคลอดลูก แถมขณะคลอดถึงขนาดร้องไห้ออกมา เพราะความลุ้นต้องรอคอยถึง สิบเก้า ชั่วโมง และสุดท้ายก็ได้ยลโฉมหน้าหลานชาย ที่เจ้าตัวยกให้เป็นลูกชายของแม่ลาล่าแบบแฮปปี้สุดๆ โดยล่าสุดลาล่าได้โพสต์ภาพหลานชายตัวน้อยวัยแรกคลอด ลงในอินสตาแกรมเผยให้เห็นของรับขวัญ เส้นสร้อยทองเส้นโต กับจี้พระพิฆเนศพร้อมกับข้อความว่า ยี่สิบสี่ทับศูนย์เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันเกิดของลูกชายแม่ลาล่า และแม่ผู้ให้กำเนิดลาล่า เป็นวันที่ดีที่วิเศษที่สุด ยายและหลานเกิดวันเดียวกัน ของขวัญสุดล้ำค่าของฉัน ยินดีด้วยนะคะ คุณแม่ลาล่า